จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2569 ครับ ที่ห้องประชุมนะครับห้องเมืองราชชั้น 5 อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายศรัญญูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2569 โดยมีนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงซึ่งต้องบอกว่าการประชุมในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางการดำเนินงานในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่การจัดงานการตกแต่งสถานที่นะครับการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงการจัดกิจกรรมภายในงานนะครับให้มีความหลากหลายครบถ้วนนะครับที่จะดึงดูดผู้เข้าชมนะครับจากทั้งในและก็นอกพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นภายในงานก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยครับคุณฝ้ายครับไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายการประกวดนะผลผลิตมะขามหวานการออกร้านการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยครับ
แล้วก็การจัดการแสดงนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การประกวดนางสาวนครบาล เพชรบูรณ์ และธิดามะขามหวาน การแสดงดนตรีและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ การจัดงานในครั้งนี้ มะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ถือเป็นกิจกรรมสำคัญประจำปีที่สะท้อนอัตลักษณ์ของจังหวัด ทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ โดยงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2569 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 31 มกราคม 2569 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ